700 เมตร อ๋อ ครูเอกนี่ไปทางขวา เรามาถึงร้านขนมจีนครูยอดแล้ว เราจะจอดรถข้างในมีที่จอดไหม จอดในร้านเลย 2559ประโดกโคราช เข้าร้านเลย เปิดกลางถึง5นี่นะครับบรรยากาศ เราไม่แน่ใจมีที่จอดรถ นี่ จอด อยู่ร้านขนมจีนครูยอด ประโดกนี่เอ๊ะนี่นอตเตอรี่นี่ รีวิวร้านหน่อย เอ๊ อุณหภูมิปกติเนาะ โอเค โอเค เอ๊ะเอามุมไปที่ไม่มีคนดีกว่า ใช่ใช่ ร้านขนมจีนครูยอด ตรงนี้มุมนี้คนเยอะ
อ๋อไม่ถึงครับเดี๋ยว ตรงนู้นดีกว่า หลังๆดีกว่า
โอเค บรรยากาศหน่อย บรรยากาศ หลายๆ วันนี้วันอาทิตย์ด้วยคนเยอะ นะฮะคนเยอะ เรารีวิวร้านขนมจีนครูยอดหน่อยนี่แม่ย่าโม แม่ย่าโม บรรยากาศของร้าน เรามารีวิวรอบแล้วรอบที่แล้ว มุมนั่ง นะครับเยอะแยะเลย ฝั่งด้านหน้าลูกค้าจะเยอะหน่อย อ่ะเมนูหน่อยเมนูหน่อย โอเคอ่ะเอ๊ะ เอาเหมือนกันเอาเหมือนกัน
นะคะ
ผัก2 ชุดนะพอดีแยก
ได้ค่ะ
safety โควิดนะโอเคอ่ะเธอจัดมาเลย
ตอนนี้นะคะ
โอเคครับโอเค เดี๋ยวจานหนึ่งมาก็ไป สั่งเอา เรารีวิวร้านขนมจีนประโดกหน่อย ของโชว์หน้าตู้ แนว เกษตรกร โอเคมีของเยอะแยะเลย เราเดิน นี่ ของโชว์ที่ตู้ เยอะแยะเลย เราดู ที่เป็น ตู้เพลง ตก ของเก่า โอเคของเก่าโบราณนะฮะ ของเก่าโบราณ เป็นตู้เก็บ อ่ะเดี๋ยวเราพาเพื่อนๆเดินเรื่อยๆ เอาเป็นว่าเราอยู่โซนที่คนน้อยๆเนาะ โซนคนเยอะๆเราก็หลบมานะฮะ เพื่อนๆเห็นบรรยากาศ โอเค บรรยากาศเรามารอบแล้วรอบที่แล้วนะฮะ นี่จะเป็น รถเด็กเล่น รถเด็กเล่น ใครเคยเจอบ้างเอ่ยสมัยก่อน มุมนี้ก็จะเป็นถ้วย แก้ว ถ้วยแก้ว ถ้วยแก้ว สวยๆ มุมนี้ก็จะเป็นไม้นะ ตุ๊กตาไม้ กล่องไม้ เก้าอี้ไม้จำลอง เพื่อนๆดูนะฮะเรามารีวิว ร้านขนมจีนครูยอด ใครเคยเห็นบ้าง มุมนี้ก็จะเป็นไห ถ้วยไห ถ้วยไหของเก่า ถ้วยไหของเก่า อ๋อตรงนี้โซนห้องน้ำดิ โอเคเพื่อนๆเห็นบรรยากาศนะฮะ ถ้วยไหของเก่าก็มี ถ้วยไหของเก่า ถ้วยไหของเก่า เพื่อนเห็นชัดๆโอเคไม่เป็นไรครับ ขนมจีนมาละเราไปดูเซตขนมจีนนะครับอุ้ย สวยๆตรงนั้นเลย เขาจัดร้านได้สวยมาก นะฮะ โอ้โห กว้างฮะกว้างมากนะฮะเราก็ น้องเอ๊ะ เอามุมนั้นใช่ไหม จานหนึ่งมายัง จานหนึ่งมายัง โอเค เรา สั่งขนมจีนมาไม่ตกลงนี้เราสั่งไหมพี่หนึ่งด้วยใช่ป่ะ ใช่ไหม โอเคมีอะไรบ้างเมื่อกี้เราสั่งมา ขนมจีน น้ำแกงป่ากะทิ ครับนี่ก็คอย่าง นี่เซตผักเซตผัก เซตผัก ขนมจีนนะเซตผัก มาแล้วอ่ะเราก็ลุย นะครับตอนนี้อยู่ที่ร้านขนมจีนครูยอด ประโดก โอเคบรรยากาศ นี่เป็น ทอดมาแล้วเมื่อกี้เราสั่งไป2 จานแยกกันนั่ง safety โควิด ตอนนี้เรานั่งกันห่าง นั่งคนละมุม จานหนึ่ง ครับอีกคนละชุดกันนะครับเราอยู่ขนมจีนประโดก จานเอ๊ะอยู่ด้านหลัง ลูกค้าเยอะแยะเลย นะฮะ นั่งห่างๆกันนะครับ ตัง นี่ชิมฟรี ตักได้เลย ชิมฟรี นี่ของฝาก ขนมจีนครูยอด นี่เป็น โอเคเดี๋ยวเรามาจ่ายตังค์ครับนี่ของฝากเยอะแยะ อ่ะรีวิวร้านนะ รักเก่าแก่ครับขนมจีนครูยอด แฟนพันธุ์แท้ขนมมา แฟนพันธุ์แท้ขนมมา โอเคนี่แคชเชียร์หน้าตาหล่ออ่ะ เดี๋ยวของพี่มันมี มัน B22 ใช่ไหมแล้วอีกใบที่ฝากไว้ โอเค เอาเราถือไว้ก่อน รวม2ใบนะโอเคอ่ะ B22 ลงอีกโต๊ะเมื่อกี้อ่ะรีวิวร้านหน่อย โอ้ยคนเยอะแยะเลยนะเนาะ โอ้ของฝากก็เลยลูก ขนมจีนครูยอด อ่ะ เราจ่ายตังค์
ลองสองโต๊ะเลยนะครับ
ใช่ ครับป๋าจอร์จอินดี้ตอนนี้เราก็ออกมาจากร้านขนมจีนประโดก นี่บรรยากาศตรงลานจอดรถข้างใน เขาก็จัดร้านได้สวยนะฮะเอา แบบ บ้านโบราณ ตรงศาลานั่งห้องน้ำ นะครับก็ การจัดร้านก็ทำได้แจ๋ว นะฮะ รถคันนี้จะออกคันนี้จะเข้า เราก็เห็นมุมร้านเราก็เห็นมุมตรงจอดรถอีกด้าน โอเคเราก็ กลับเส้นเดิมนะฮะเส้นประโดกนี่ตรงจอดรถเขานะฮะ ยอด โอเคเราก็รีวิวนะฮะ ขนมจีนครูยอดเพื่อนๆขอบคุณครับสวัสดีครับผม